สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับตัวของฟีเจอร์ Good Lock ในส่วนที่เหลือชื่อว่า Lifeup นะครับ มีอะไรที่ยกระดับชีวิตทำให้ชีวิตเราได้ง่ายขึ้น มาดูกันกับการทดลองใช้งานนะครับ เราก็มามีทั้งหมดกี่ตัวละมีหมด 5-6 ตัว โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำให้คุณดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง พร้อมแล้วมารับชมได้เลยครับสำหรับตัวแรกนะครับ เราขอแนะนำตัว Camera Assist ก่อนนะครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วสำหรับ Camera Assist นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ HDR Auto นะครับ สามารถตั้งเปิดปิด HDR Auto ตั้งเรื่องของความอ่อนโยนของตัวภาพนะครับ หรือว่า Soften Picture นะครับ สามารถทำให้การเปลี่ยนเลนส์เนียนขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้ในโหมดของภาพนิ่งก็คือเราแตะค้างแทนที่มันจะเป็น burst shot เราก็สามารถอัดวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งว่าถ้าเราตั้งเวลาถ่ายภาพจะให้ถ่ายภาพทั้งหมดกี่ภาพนะครับ แล้วก็รวมไปถึงปิดกล้องนะครับ แล้วก็ Clean HDMI ก็คือเอาตัว USB เสียบเป็น Clean HDMI นะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาแนะนำ Night Shot นะครับ Night Shot นั้นก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับอ่ะถ้าสมมติว่าในคลิปที่ผ่านมาคุณดูแล้วมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะเสกให้มันเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะพร้อมแล้วมาดูกัน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าฟีเจอร์ Night Shot นั้นเป็นการพัฒนาจากทีมเกาหลีนะครับ บางครั้งเนี่ยพอปลดเมนูภาษาไทยปุ๊บมันก็จะไม่ขึ้นนะครับอ่ะมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือสามารถที่จะตั้ง disable crop นะครับ ก็คือไม่ให้มัน crop นั่นเองนะครับสำหรับภาพสมมุติว่าเอ้ยจะให้แต่งภาพอะไรเงี้ยมันไม่ให้ crop นะครับ แล้วก็ add ปุ่ม delete นะครับ สมมุติว่าถ้าเราถ่ายภาพหน้าจอเอาไว้นะครับ แล้วเราต้องการลบทันทีมันก็จะมีปุ่ม delete ให้นะครับ ไม่บันทึกได้ เราก็ยังมี selfie option นะครับ ซึ่งสามารถกำหนดพื้นหลังได้นะครับ โอ้จะเป็นแบบตัวของ back screen นะครับ background ได้หมดเลยนะครับ เป็น auto detect background ก็ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นการ double selfie video size นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ้ามีการบันทึกหน้าจออยู่ เราสามารถที่จะให้ตัวเครื่องนั้นนะเข้าสู่โหมด do not disturb ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่จะทำให้คุณนั้นนะเวลาอัดหน้าจอนั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่โดนรบกวนนั่นเองครับ นี่คือฟีเจอร์ Night Shot ซึ่งจะไปอยู่ในส่วนของตัวบันทึกหน้าจอนะครับ เช่นการถ่ายภาพนี้นี่เนี่ยครับ ก็จะมีการเนี่ยเลือกนี้ได้ หรือจะเป็นนะครับอ่ะกดปุ๊บเนี่ยเราไม่ให้มันปรับก็ได้นะครับ นี่ถ้าสมมติปิดตัวของ disable crop นะครับ ถ้าปิด disable crop เนี่ย สมมุติว่าเรากดรูปปากกาเนี่ย มันก็จะ crop ได้ มันจะ crop อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าสมมุติเรากดงี้ปุ๊บ แล้วถ้าเราไม่อยากให้มัน crop นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือที่จริงอ่ะ มันก็ยังมีบั๊กของมันอยู่นั่นเองครับอ่ะสำหรับ Night Shot ก็จบไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของ Notice Star ก่อนนะครับ เราจะ present แค่ 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปNotice Star นะครับ เราก็สามารถที่จะดู checklist ของแอปพลิเคชันที่จะให้มันอยู่ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการตั้ง user filter คือถ้าสมมติว่ามีการใช้หลายคนก็จะมีอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ notification จะเก็บได้นานสุดเท่าไหร่นะครับ ใช้กับหน้า lock screen ได้ไหม start icon นะครับ นี่ก็จะมีการกำหนดแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือสามารถที่กำหนดไอคอนแล้วก็ กำหนดเลื่อนเปิดปิดอะไรเงี้ย สามารถที่จะกำหนดตามสีที่เราต้องการได้นั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Naughty Star นะครับอ่ะ3ฟีเจอร์ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกับฟีเจอร์ที่เหลือกันอยู่นะครับ ว่ามันมีอะไรที่ทำให้เราได้ใช้งานที่มันสะดวกมากยิ่งขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการเจ็ดและเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/biggliveblock ครับ